ลิปน่ารักน่ารักแบบนี้ให้ผมนะครับ ก็เกือบเสียน้ำตาแล้ว <laughs> เกือบแล้วแต่ยังครับยัง ไม่กล้าร้องให้ทุกคนเห็นนะ ไม่เป็นไรหรอก แต่แบบ ผม ดีใจมากเลยที่วันนี้แบบทุกคนมารวมตัวกันที่นี่ ผม ตอนตอนนั้นแบบ ผมจำได้เลยตอนที่เข้าวงการมาแรกๆผม มีคนติดตามผม น่าจะศูนย์คนเลยมั้ง คือไปงานแล้วแบบ เจอไม่ได้มีแฟนคลับเป็นของตัวเอง แล้วพอเราเริ่มโตขึ้นเริ่มมีงานมากขึ้น ก็เริ่มสะสมแฟนคลับมาเรื่อยๆเข้ามาอยู่ในบ้านเรา แล้ว ผมรู้สึก รักมาก ผมรักแฟนคลับของผมมากๆเพราะว่ากว่าผมจะมีแฟนคลับเพิ่มมาแต่ละคนมัน มันไม่ได้เหมือนคนอื่น มันมันมีการเดินทางมาพอสมควร แล้วก็ พอ พอมาถึงตอนนี้ผมดีใจมากเลยที่ บ้านผม มันใหญ่มากๆ ใหญ่มากๆกว่าแต่ก่อนที่ ที่ผมเคยมี ผมเข้าใจเลยการที่แบบเออคนมารอผมคนมาช่วยผมคนมา ทำอะไรโดยที่คนไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรจากผมเลย แล้วผม ผมแบบ นับถือใน ในหัวใจของพี่ๆทุกคนเลยในนี้ ที่ คอย ส่งเสริมผมพัฒนาผม คอยให้กำลังใจ ผมอยากจะบอกว่าแบบ พี่แบบพี่ๆทุกคนในนี้หรือคนที่อยู่ทาง live streaming คือกำลังใจที่ดีที่สุดของผมณตอนนี้เลย และอยากให้รู้ไว้ว่า ผมก็จะเป็นแบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ เป็นเด็กที่น่ารักให้กับทุกคน แล้วจะพยายามไม่ ไม่ลืมตัวว่าเรามาจากอะไรเราเกิดจากอะไรเรา เริ่มต้นมาจากอะไร จะพยายามไม่ลืมตัวตนของเราว่า เรามาได้ยังไง อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าการที่มีซีในวันนี้ มันคือพวกคุณทุกคนในนี้และทาง live streaming ที่ดูอยู่ ขอเสียงตบมือให้ ตัวเองหน่อยนะครับ
ดังๆเลยดังๆได้เลยโอ้ย